สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับ ยินดีต้อนรับซุปตาครับ ยินดีต้อนรับซุปตากลับห้องนะครับ ป๊าดพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้วครับ ป๊าด จอบจอบ ป๊าด <laughs> ถอยไปเลย ไปเลย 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 เห็นอยู่ดอกว่าเห็นหัน ไปเลย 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 เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มา แน่อืม <laughs> บ่ต้องซุบซิบกันเลย เอาคือบ่ไป คือบ่ไป คือบ่ไป คือบ่ไป
เจ้า เจ้าเห็นบ่คลิปเอกมื้อวาน
ฮะ
เจ้าเห็นคลิปเอกบ่มื้อวาน
อันไหน
ย่างไปถ่ายเขาเขาบอกพี่ถ่ายผมทำไมผมเอาเรื่องได้เลย
อย่าว่า
ไปเบิ่งติล่ะในคลิปไลฟ์สด
โอ้ มันบ่มีฝีมือมันแนวนั่นล่ะ
เอาพี่ยกมือไหว้เลาเฮ็ดหยัง
ฮะ
โอ้ไหว้กล้องเด้อ
โอ
โอ้ผมไห้วสัน
ศาลพระภูมิ
เอางานเขาเลิกแต่หกทุ่มพู้นคือมาฮอดอั่นสี่โมงแลง
เอาบ่ไปรับมันงานไหลเนาะ
โอ้ งานหลาย อ๋อ
เอาให้กิน
เรื่องค่ะ โอเค
เรากินแต่กาแฟสะเดิด เราบ่กินสุ่มสี่สุ่มห้าตั่ว
โอเค
โอ้ย โพดโพอีหลี คือว่าหมานคักหมานแหน่แท้ เอกน่ะแหม
เอาแนวกินเอา
เฮ้ย
ใส่
เข้มเข้าว่าคือจะส่งของมาคือบ่เห็น
ผู้ใด
จัก
อยู่นำอั่นเลาพู้นแหม
เอาเข้ามาหอดละสิ
เออเลายังบอกข้อยอยู่พัสดุมาฮอดเจ้าสองกล่อง เอ้า คือบ่ให้ยายไลรับไว้
เอาลงมาเถอะเอก
เอาจั่งใด
หาไปแต่คิว เออ เข็ม เอาไก่มาให้หมาอีกแล้ว
แล้วก็
ไก่มาให้หมา
มาบอกซุปซีซุมหาเด้อ อาร์ตยินดีต้อนรับอ่าสองพระเอกซุปเปอร์สตาร์กลับบ้านนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นกมลชัย
เว้าว่าแม่นหมู่ข้อยไปออกเรือมาติ
เอกคืออยู่ดอก
ฮะ คือหยัง
เอกคือไปอ่านลงเรือมัน ยังล่ะ เอามาแม่เอามาแม่ บ่
ยกบ่ได้แล้ววะ
ป้าดอีหยัง
แนวกิน
เขาส่งน้ำแข็งมาติ
เออ สิยกเอาหยัง
อีหยังอีก อีหยัง
เข็มตัวนี้ยัง
โอ้ยอย่าฟ้าวเอาให้เลา
บ่
เอาไว้ซะก่อน
อีหยัง
เรากินซะก่อนเราบ่ทันกินอยู่
อย่าว่ากินเหลือเด้อ
บ่ทันกิน
ไก่แต่เมื่อคืนนี่แหละเด็กกว่า
บ่แล้ว สวัสดีครับพี่น้อง
มีเรื่องสิเว้าให้ฟังอยู่
อิหยังอีก
เออ บ่ได้บ่ได้ถ่ายคลิปเลยอยู่บ่เป็นมื้อนี้
บ่
คือฮอดกมลใส่แฮงแฮง
มา มา มาเอา
บ่เอาหยัง
อ๋อ ข้อยเทของเจ้าไว้พู้นเดะซั้น
บ่ อิหยัง <laughs> ใส่เกิบก่อน
ฮ้วย
มาแล้วก็ วุ่นวายเนาะกมลชัยเนาะ โอ้ โตนี่ เอกเอก
ครับ
งัวเอ้ย
โอ้ยแมวเว้ย
พากันนอนอยู่ไส อีหยังน่ะ มายกเอาไปเอก เขาส่งอันน้ำแข็งบ่มาให้ อันนี้บ้านเจ้าของหอนะครับ รวยประมาณสามร้อยกว่าล้านครับ อีหยังนี่
มันหลายก็สามร้อยเลย
อีหยังนี่
จาก สีสีจากสีจากทางไหน
คุณแม่จัน
แม่แม่จัน
โอ๊ย
มา เฮาบ่ได้ปึกปานนั้นเด้เข็ม เฮาบ่ได้ งุกงุกงักงัก
ข้อยว่าสิเอากล่องไว้ใช้เฮ็ดขาดเบิดแล้วเนาะ
โอ้ยซื้อมาให้ใหม่ดอก
เจ้าจับอิหยังขึ้น
ไป สิพาไปซื้อไปรษณีย์
เจ้าจับอิหยังขึ้นก็ฉิบหายบรรลัยเบิด
โอ้ย ผู้อันกินนี่ใหญ่
บ่บอกบ่ปาก อดเอา
เปิดแอร์ให้ขโมยใส่แหน่ ของข่อยเปิดเปิดแอร์ข่อยแหน่
อีแห้งเงินบ่อื่นก็บ่เปิดมาแอร์
โมเมนต์ขี่ที่
เดี๋ยวอันเว้าก็เว้าเถอะ
ผู้ผู้บอกขี่ที่ก็คือบ่เปิดไว้สุเดือนสั่น
เดี๋ยวคัน
คือคือเพิ่งมาเปิด
คันแม่นเปิดแล้วก็ อย่าบอก
เอกมาเปิดมั้ง
อย่าบอกการใช้เด้อ
ยังอีก ยังอีก
เดี๋ยวเราสิมานอน
เปิดสิมันมาเขาเลย
แม่น
เอา
โอ้ของ
ฮะ บ่ได้ไปเดะ
ไปบ่เบิ่งในกลุ่มมีกมลชัยเอกไปหมดเลย
อื ม
แมวล่า
อะไรใส่บ้านเฮา
อันพวกนอนตายอยู่ห้องอยู่คือบ่ไป
เขาเอาแต่สุกตา เออกระเฮ็ดคลิปตัวเนาะ
โอ้
เขาเอาแต่สุปตาเนาะมิว
เออ สุดตา
กูซุปหน่อใหม่ เอกเอกบ่ต้องใส่อารมณ์ปานนั้น งัวเอ้ย
แมวเอ้ย
บ่พอใจยัง คุยกันได้เลยเอ้า
เอาว่ามันสิได้ฆ่าคน
โอ้ขนมขนม
โอ้ย
ขนม
มักพร้าวมักพร้าว
ที่กระแพ
เจ๊ โอ้ยอิหยังเนาะ
ขอบคุณแม่จ้ะแม่
ของแม่จันของแม่จัน
โอ้
แม่งบัดนี้
ชิวดล
โอ้ย
เอาผิดกล่องผิดกล่อง
โอ้ย เอกโตเด้อ มันซื้อหยังกล่องนี่ซื้อหยัง
ชิว ชิวดล
เอ้าตัวไปแก้วเขาเห็นหยัง โอ้ นี่ของสิบดลแหม่
เอาอีหลีอ่ะ บอกเกี่ยวเด้อ
บ่เกี่ยวจะในหลักฐานตัวแกะแหม่
เจ้ามาคอยแก้แม่
เอก
ตายแล้ว
อันนี้ของอ่านเข็มเข้าบ่ต้องแกะดอก
อันนี้อาจจะเป็นห้องบัวก็ได้
เขาส่งมาซื้อไผนี่ โอ้กระมวลไส้เอออันนี้กระมวลไส้บ่เกี่ยวกับกระมวลเฮา
มีแก เอาปูให้คอยแก้นี่ไหม
เอาไป
ตัวบ่แกะตัวแกะของเขาเห็นหยังเขาถามตัวแน่
เอาก็ซื้อล่าหมดเด้อล่ะ
โอ้ซื้อกระมวลไส้เออกระมวลไส้แกะบ่เป็นหยังดอก
บ่เกี่ยวเด้อจ้าบ่เกี่ยว
เอา
ซื้อล่าหมดเด้อล่ะ
มัดไว้แล้วนมบาดดิสวยแล้ว
เอก เขาสิว่าใครแกะ
สวยแล้วสวยแล้ว
ก็สิเอกรัตนบุรีศรีอุบลเด้อแกะ
โอ้ยมัดยังไงระบาดตาย
มีแต่มาม่าดอก
บาปกรรม
ไม่มีหยังดอกเนาะ
จักเหลือไป
เขาส่งเงินมาพร้อมเลย
ต้องล็อกแม่นบ่
ส่งว่างไว้ได้หัน
เขาส่งเงินมาพร้อมเลย สรุปแล้วเอกเป็นคนแกะนะครับกล่องซึ่งกมลชัยก็ไม่ได้สั่งให้แกะนะครับ
งามใช่
อันแต่มีหมวดมีบ่ มึงว่าเกิดสั่นแม่งนี่
น่าจะมี
เปิดเปิดแอร์นะเปิดห้อนเพราะไว้แล้วนี่ จอทอเขามาทางห้องนี้นะ
เดี๋ยวจะลงหากันแล้วเนาะ
จอทอเขาไปห้องนะ
เจ้าคือบ่เปิด
เปิดแล้วมันบ่มีแอร์แหม่
บ่
เออ
เจ้าตัวก็ไปห้องนี้เนี่ยมานะ สดร้อนนะ
โทษผู้ใดน่ะ
ฮะ
โทษผู้ใด
ที่ว่าโดน
บอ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 
ขี้ที่ซื้อนั่นล่ะได้เงินหลายกระดอกก็บ่เฮ็ด
สิว่าให้ฟัง สิ้นเดือนกับเหมือนงานแล้ว
สิไปพ้อกันอยู่ไสล่ะบัด
โควิดมาอีกแล้ว อุบลศรีสะเกษมุกดาหารเต็มเลย
ยังเจ็บ
ไอ้นี่
วิทย์นะ
โควิดมาแล้ว
วาย
เออ
สร้างว่าแต่
มันจะหอดสิ้นเดือนบ่เท่านั้นแล้ว เดี๋ยวเขาก็สั่ง หยุดสงกรานต์สั่งยุติหมดแล้วนะ
แต่ กินข้าวแดงนี่
เปิดเข้าไปของเจ้าแอร์นะ <laughs>
หาเปิดมาเดียวนึงบอกไป
เอา เปิดมือเดียวพะนะ
คิดเป็นมือเอาวะ
มีแล้วมีแล้ว
คิดเป็นมือเอา
อะ บอกนัวหัวมวนครับพี่น้อง
ผมมวนผมมวนมวนน้ำเลยผมแกะกล่องผิดนี่
ก็แล้วแต่เด้อบ่เกี่ยวกันเด้อ
ตายแล้ว
บ่เกี่ยวกันนะจ๊ะ ฉันไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นนะฉันยกมาเฉยๆ เบิร์กอย่ามาบุญหน่อยเดี๋ยวสิว่าให้ฟัง
ลัดอีก ลัดอีก
อุ้ย เดี๋ยว
มีหยังสิบอก
เดี๋ยว ลูกชายซื้อยังก่อนบางยังก่อน
ผู้ใด
ลูกชายจะหา
ตัวจุด
อยู่ไส
นานบ่แม่นเลขสิบเอ็ด
ยังว่าอยู่
เอาหนามันไข่กว่าพอมันสิบเท่าอยู่
ผู้ใด ปื้มนะ
อ้าวฮะ
มีปื้มกับโจ้
ลูกไส้หน่อยเห็นไหม
ใส่ผู้ที่สองชื่อปื้ม
ปื้มเออปื้ม น้ำ คือกันก็พอ
มาข้อยถือในกล่อง
บ่
เอก
บ้า เดี๋ยวเดี๋ยว
เอก
แกวนใส่เอกเดี๋ยว เบิร์มันสิตกแตก
เอกเอกรักดักไว้ เบิ่งให้ข้อยถ่ายหน้าเจ้าเนี่ย
เบิร์
เอกดัก
เอกเอก เดี๋ยว
เจ้าสิไป เอกดักไว้
เบิร์ เบิร์เขียว
เป็นหยังคือถ่าย
มันเมื่อยได้
เอาคือถ่ายหมู่ดิ
เอามัน
เอาไปไหน
หมูไป เรียกเขาทายแล้ว
เอา
เบิร์
ไปเว้ย
เดี๋ยว
ว่าคือไทยมูเลย
เดี๋ยว
เอากล่องแล้วมาถ่ายแล้ว
เบิร์ มันเมื่อย
บอก
มันสิตกแตก
เอากล่องเราอีก
บ่หวังบ่หวังบ่หวัง
โอ้
เอากล่องเราอีก
ย
อยากเอากล่องเรา โอ้ หมูมาก่อน
หมูมาส้มๆดักทายหมูเลย
เมื่อย
เออ
เมื่อยเมื่อยเมื่อยเข้าห้องกูดอก โอ้ยบอย ไปแล้วพี่น้องเมื่อยแค่นี้ละ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ